ศิริกัญญาตันสกุลค่ะ
อ๋อเขาปิดไมค์ดิฉันไว้ โดนช่อวางยานะคะ โดนช่อวางยากดปิดไมค์นะคะ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาเราจะออกไปกาเบอร์อะไร เบอร์อะไร เบอร์อะไร แม่ฟังแล้วมันก็ดีใจนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนเบอร์กันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าที่ผ่านมาไปช่วยหาเสียงทั้งอบจ.ราชบุรี เลือกตั้งซ่อมพิษณุโลก เลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีได้เบอร์เดียวกันหมดนั่นก็คือเบอร์หนึ่งแม่รอบนี้ ได้เปลี่ยนเบอร์มันคันมือเหมือนกับว่าเราจะชนะ เดี๋ยวขอพักเบรกแป๊บนึงนะคะ นะมันคันมือละอยากเริ่มช่วยบริหารเอาองค์การบริหารส่วนจังหวัดดูบ้างนะคะ แล้วก็ไหนๆเปลี่ยนเบอร์แล้ว เราก็อยากที่จะชนะสักทีได้ไม่ได้คะพี่น้อง ได้ไม่ได้ จะชนะไหม ต้องชนะแล้วนะคะ รอบนี้ต้องบอกว่าพูดกี่ครั้งเราก็ยังต้องยืนยันว่าเวทีหรือว่าสนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นเวทีที่สำคัญมากๆนายกอบจ.เนี่ยต้องบอกว่าเขามีอำนาจมีงบประมาณมากกว่าสสที่อยู่ในสภาซะอีก ปีปีหนึ่งอบจ.อุบลราชธานีบริหารงานด้วยกด้วยการใช้งบประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนะคะ ในขณะที่สสมีงบประมาณกี่บาททราบไหมคะ สสอย่างดิฉันมีงบประมาณกี่บาท ศูนย์บาทไม่มีเลยสักบาทนะคะ ไม่มีอำนาจที่จะไปทำอะไรให้ทั้งนั้นนะคะเวลาพี่น้องมีปัญหา อยากได้แหล่งน้ำทำเกษตรไม่ได้ ถ้ามาบอกสส สสก็ต้องเอาเรื่องเข้าไปในสภานะคะนั่งเครื่องบินไปหารือในสภาที่กรุงเทพ จากนั้นที่กรุงเทพเขาก็จะส่งเรื่องให้กับกรมชลประทาน กรมชลประทานส่งเรื่องกลับมาที่อุบลราชธานี แล้วก็ที่กรมชลที่อุบลราชธานีค่อยสร้างแหล่งน้ำขึ้นมานะคะ จะเห็นว่าสายเนี่ยมันยาวมากถ้าคุณพึ่งพากลไกการเมืองแห่งชาติ แต่ถ้าคุณอยากได้แหล่งน้ำทุกตำบล อย่างที่เบอร์สองคุณน้อยเขาหาเสียงไว้ อยากได้นะแหล่งน้ำที่นี่ทุกตำบล กาเบอร์สองได้ทันทีหนึ่งตำบลหนึ่งแหล่งน้ำเอาไม่เอา เออสายมันง่ายมันมันง่ายกว่ากันเยอะไม่ต้องไปพึ่งสสในสภาที่จะทำงานให้ อยากได้อะไรอบจทำได้เกือบทุกอย่างแล้ว แน่นอนว่าอาจจะมีบางเรื่องที่อบจยังต้องใช้กลไกของรัฐบาลนะคะแต่ว่าเรื่องส่วนใหญ่ทำได้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพดีของเรามีรพสตที่มีหมออยู่ใกล้บ้านนะคะแบบนี้เราอบจก็ทำได้ นะคะอยากมีแหล่งน้ำเกษตรอบจก็จัดให้หนึ่งตำบลหนึ่งแหล่งน้ำไปเลยโดยหน้าที่ของอบจทำได้เลย อยากมีถนนดีๆที่ไม่ใช่ถนนซอยจุ ซอยกันจนเละเทะไปหมดนะคะ หนึ่งพัน กิโลเมตรก็ทำได้ด้วยอำนาจอบจ ดังนั้นเวทีอบจมันจึงมีความสำคัญมากๆยิ่งกว่าเวทีการเลือกตั้งระดับชาติของสสเสียอีก ถ้ามันสำคัญขนาดนี้แล้วเราควรเลือกพรรคการเมืองจากฝั่งไหน หลายคนบอกว่าเลือกตั้งท้องถิ่น มันก็ต้องเลือกทางฝั่งของรัฐบาลสิ มีอะไรจะได้คุยกันได้ มีอะไรจะได้ติดต่อจะได้สานสัมพันธ์กันแล้วก็วิ่งเต้นเอาโครงการมาลงให้ได้ แต่ขอประทานโทษวันนี้มองไปที่ฟากฝั่งของรัฐบาล ลำพังสิ่งที่ตัวเองสัญญาตอนหาเสียงเอาไว้ยังทำไม่ได้ แล้วจะมาช่วยอะไรกับนายกอบจจริงไม่จริง สัญญาเอาไว้หลายเรื่องทำไม่สำเร็จสักเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาท ตอนแรกเขาสัญญาว่าเท่าไหร่จำได้ไหม หกร้อยบาท เข้ามาเป็นรัฐบาลบอกว่าปีแรกทำทันทีสี่ร้อยบาทนี่ผ่านมาจะสองปีแล้วเมื่อไหร่จะได้สี่ร้อย เขาบอกว่าจะให้เป็นของขวัญปีใหม่ใช่ไหม ว่าจะได้สี่ร้อย แต่พอไปดู มันมีดอกจันอีกแล้ว มันมีดอกจันมันไม่ได้สี่ร้อยบาทเท่ากันทุกคนทุกที่ทั่วประเทศแต่มันมีดอกจันตัวใหญ่ๆบอกว่าได้เฉพาะคนที่ทำงานในโรงงานขนาดใหญ่ที่เป็นที่มีคนงานเกินสองร้อยคนเท่านั้นถึงจะได้ โอ้โห ปล่อยให้รอมาตั้งเกือบสองปีสุดท้ายก็ยังไม่ได้แม้แต่สี่ร้อยบาทอยู่ดี มาเรื่อง ยอดฮิตเงินหมื่น digital wallet ไหนใครได้ digital wallet ขอดูมือหน่อยอ้าวไม่ได้เลยข้างหลังมีไหมขอเสียงก็ได้ไม่ได้เลยเหรอ <laughs> ยังไม่ได้เลยนะคะ คนเขาก็บอกว่าที่ไม่ได้ที่ดิจิตอลวอลเล็ตยังไม่ได้สักทีเป็นเพราะฝ่ายค้านคนนี้ที่มันเป็นคนขวางทางที่มันเป็นคนคัดค้านที่อยากจะบอกว่าดิฉันก็ตัวแค่นี้นะคะอำนาจอะไรก็ไม่มีเป็นฝ่ายค้านก็ได้แต่พูดอย่างเดียวก็ไม่รู้ว่าจะเอาแรงที่ไหนไปคัดค้านจนกระทั่งเขาไม่ยอมแจกสักที ดิฉันว่าไม่ใช่เป็นเพราะดิฉันแน่ๆน่าจะเป็นเพราะว่าสะดุดขาตัวเองก็เลยไม่ได้แจกสักทีไอ้เงินหมื่นเนี่ยนะคะจริงไม่จริง แล้วที่ได้มาก้อนแรกสำหรับกลุ่มเปราะบางเนี่ยดิฉันก็ต้องขออนุญาตเคลมนะคะว่าถ้าไม่ใช่ดิฉันออกมาคัดค้านว่ามันแจกข้ามปีไม่ได้แล้วต้องแจกเป็นเงินสดให้หมดก่อนสามสิบกันยาป่านนี้ก็ยังคงไม่มีใครได้เงินหมื่นเลยแม้แต่คนเดียวนะคะ ส่วนที่เหลือคนที่ยังรออยู่ไหนไปใครไปลงทะเบียนไว้แล้วบ้าง มีรออยู่ใช่ไหมมันลำบากดิฉันรู้ว่าทุกคนอยากได้นะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่มีคนที่มันรอว่าไหนบอกว่าจะได้เนี่ยรอมาจะสองปีแล้วเมื่อไหร่จะได้สักทีนะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจว่ายังคงต้องรอต่อไปเนื่องมาจากว่าเอ่อเขาก็บอกมาแล้วว่าเดี๋ยวได้แต่ว่าได้ปีหน้าแล้วนะคะเลื่อนไปเป็นปีหน้าแล้วก็ปีหน้าเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าเป็นเดือนไหนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะได้เป็นดิจิตอลวอลเล็ตสำหรับเงินหมื่นแต่สำหรับคนที่เป็นผู้สูงอายุก็อาจจะได้ประมาณต้นปีหน้านะคะ ก็ดูสิคะ เป็นรัฐบาลแล้วก็ยังทำไม่ได้เลยสักอย่างแล้วเขาจะมาช่วยให้นายกอบจเนี่ยทำสำเร็จได้ยังไง ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของค่าไฟ ค่าน้ำมันราคาน้ำมันนะค่าไฟเนี่ยเขาก็บอกว่าจะลดให้เป็นของขวัญปีใหม่นะคะตอนนี้จ่ายอยู่สี่บาทสิบแปดสตางค์ต่อหน่วยใช่ไหมคะจะลดเหลือฟังดีๆนะคะมันลดเยอะมากสี่บาทสิบห้าสตางค์ลดไปสามสตางค์ถ้วนๆดีใจไหมคะพี่น้อง โอ้โห อุตส่าห์จะให้ของขวัญปีใหม่สักทีแต่ตังตัวเองก็ไม่ได้คนไม่ได้เป็นคนควักนะบอกว่าเป็นของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลแต่ลดให้เราทั้งทีลดให้สามสตางค์ถ้วนต่อหน่วยตกแล้วบ้านหนึ่งเขาก็หาเฉลี่ยขานค่าเฉลี่ยมาให้ละ บ้านหนึ่งเนี่ยน่าจะประหยัดไปได้สักยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทกินข้าวมื้อหนึ่งยังไม่พอถูกไม่ถูก เออแบบนี้นะคะแล้วจะมาช่วยนายกอบจได้จริงๆเหรอคะ ดังนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องดิฉันก็ต้องบอกว่าไม่ต้องใส่ใจว่าเราจำเป็นที่จะต้องเลือกนายกอบจเป็นฝากฝั่งเดียวกับรัฐบาลหรือไม่เพราะเลือกไปมันก็ไม่ได้ทำให้เราสามารถที่จะได้สิ่งที่เขาได้ โฆษณาหาเสียงเอาไว้อยู่ดีนะดังนั้นเลือกไปเลยนายกอบจจากฝ่ายค้านก็เลือกไปเลยนะคะเพราะว่าต้องเลือกคนที่เขามั่นใจว่าเขาจะทำให้นโยบายที่หาเสียงเอาไว้ให้เกิดขึ้นจริงได้นะคะไม่ว่าจะเป็นอุบลสุขภาพดีอยากได้ไหมคะ อุบลโครงสร้างพื้นฐานดีอยากได้ไหม อุบลปากท้องดีอยากได้หรือเปล่า อุดอุบลการเมืองดีอยากได้ไม่ได้ และอุบลอนาคตดีและสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้จากผู้สมัครนายกอบจของพรรคประชาชนคุณสิทธิพลเลาหาวนิชค่ะ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า